จากนั้นพี่แม่ก็ลงรูปว่าคนนี้ถ่ายให้คนนั้นถ่ายให้เด็กวัดถ่ายให้อะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นการแบบร้อนตัวป่ะพี่แม่
ก็ใช่สิ ไม่ใช่ก็ตลกตลกขำๆไงก็เวลาก็เวลามันไม่ใช่แค่นักข่าวถามนะมันก็คือคนในไอจีก็จะถาม
ใครถ่าย
ใครถ่ายใครถ่ายใครถ่ายอะไรเงี้ยก็จะไหมไม่ตอบก็เดี๋ยวจะหาว่างอนไอ้เป็นไม่สนใจเขาเลยอ่ะก็เลยบางรูปก็เลยถ้าสมมติว่าแบบมันก็แล้วแต่อารมณ์นึกออกปะอารมณ์ดีๆก็อ่ะวันนี้ใครถ่ายให้อ่ะแม่บ้านถ่ายให้เอออะไรอย่างเงี้ย
ต้องชี้แจง
ขำไปเนี่ยกำลังพยายามหารปภถ่ายให้อยู่แต่ไม่มีเวลาเข้าใจว่าเดี๋ยวเราพูดจริงนะคนทุกคนรอบตัวเราเนี่ยเป็นคนถ่ายรูปให้เราได้หมดเลย
อืม
แล้วก็จริงๆอ่ะมันถามว่ายากหรือไม่ยากเนี่ยมันก็ไม่เชิงยากง่ายนะมันคือเราอ่ะตั้งกล้องให้เขาก่อนแล้วก็คิดเฟรมให้เขาว่า composition อย่างนี้เราจะยืนตรงนี้อะไรอยู่ตรงไหนนู่นนี่นั่นเราจะนั่งนี้นะอ่ะมาถ่ายได้อย่างนี้นะบางคนก็ไม่ได้ถ่ายได้ตามใจเราหรอกบางทีก็ต้องรูปหนึ่งก็ใช้หลายคนเหมือนกัน ถ่ายเสร็จหลายแอปอีก แอปพลิเคชันก็ต้องช่วยเรานะเอออะไรอย่างเงี้ยว่าเออบางทีต้องลดแสงเพิ่มแสงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
คนเลยมองพี่แม่ร้อนตัวหรือเปล่าออกตัวคนนู้นคนนี้หายเลย
โอ๊ย ระดับนี้ไม่ต้องมาร้อนหรอกความจริงก็ไม่ได้อยากจะบอกใครนู่นนี่นั่นความจริงอยากให้ดูเป็นปริศนาว่าอุ้ยต้องมีคนถ่ายให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยต้องมีคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ฉันมีหลายคนมากเลยอะ
มันลามไปถึงพี่แม่ซุกหนุ่มเราไม่บอกไม่เปิดเออ
นี่ไงก็นี่ดูเห็นนะมันมีดูแบบเพิ่มมูลค่านิดนึง พวกเธอทำให้ฉันเสียแผนไปเลยรู้ไหมฉันพยายามแบบว่าโอ๊ยตายแล้วจะมีประเด็นต้องมีใครอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอ่ะ
เออ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนรอบตัวที่จะมาช่วยถ่ายให้
อืม มันลามไปถึงพี่แมนมีแฟนเปิดตัวไม่ได้เพราะว่าจะขายหนังสืออย่างนี้พี่แม่
โอ้
แก้ข่าวนิดนึง
เออก็ดีนะเว้ยก็ดีเนาะ
อืมอืม
ถ้าสมมติมีแฟนฉันก็เขียนหนังสือแล้วมีแฟนเพราะเวลามีแฟนเขียนหนังสือที่มีแฟนคนก็ไม่อ่านอีกเพราะบอกว่าความรักดีวุนกันก็ไม่อ่านก็ต้องเป็นอะไรเงี้ยนะเรื่องสดไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอ้โหเราเรื่องงานก็คือเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวมันก็ไม่ใช่ว่าต้องเอามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือเรื่องงานมาเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องมีมีเรื่องส่วนตัวที่เราจะต้องใช้ชีวิตกันไปอะไรเงี้ยค่ะเรื่องงานก็ทำงานกันไปไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกันไม่อย่างนั้นเนี่ยถึงบอกว่าเวลาคนมาบอกว่าพี่เป็นกูรูทางด้านความโสดพี่เป็นตัวคนโสดตัวแม่ไม่เคยรับเลยนะไม่เคยจะรับเลยเพราะว่าดูพันตัวเองมากดูพัวพันตัวเองมากเลยอย่างรายการ Take Me Out เนี่ยถ้าสมมติมีแฟนไปเขาจะให้เราทำหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวจะมีแฟนก็ได้หรือไม่มีก็ได้แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะอยู่ที่ว่าเราเราพร้อมจะมีเราอยากจะมีเราเจอหรือยัง
ค่ะ อืม
อะไรอย่างนั้นมากกว่า
จริงๆอยากมีแฟนไหมคะพี่
เรื่อยๆนะถ้ามีแล้วดีก็มี
อืม
แต่ถ้ามีแล้วไม่ดีก็อยู่คนเดียวก็โอเคสบายใจดีใช่ไหมมีแล้วปวดหัวก็อย่ามีผัวดีกว่า
ตอนนี้มีปรับไลน์เข้ามาแบบจีบหรือดูใจอะไรอย่างงี้ไหม
เออ เรื่อยๆก็อย่างที่บอกเคยได้คุยไปแล้วคือว่าความรักเนี่ยเราเป็นคนโสดไม่ใช่หมายถึงว่าโอ๊ยตายแล้วเราก็อยู่คนเดียวปิดกั้นหรืออะไรเงี้ยคนโสดยิ่ง ยิ่งมีภาษีเหนือกว่าคนอื่นโดยที่เราคนถ้าคนมีคู่แล้วเราจะไปกินข้าวคนอื่นมันก็ไม่ได้ถูกไหมเราจะไปคุยกับคนอื่นมันก็จะดูผิดแต่ว่าคนโสดคุณมีอิสระในการในการเลือกค่ะ คนโสดคืออย่างที่บอกก็คือคุณมีสิทธิ์เลือกคุณมีสิทธิ์ที่จะทำไม่ทำไปไม่ไปคุยไม่คุยมันแล้วแต่เราเราสบายใจแบบไหนเรามีความสุขแบบไหนก็ทำไปไม่ต้องเร่งร้อนไม่ต้องรีบบางคนบอกพี่คะหนูไม่มีแฟนแล้วเพื่อนล้อ
เออ
เราไม่ได้มีแฟนไปให้เพื่อนแบบนึกออกว่ายอมรับหรือว่าหรือว่าเราโดนเป็นที่รังเกียจหรือไม่ใช่เรื่องนี้เราต้องคิดให้ได้ว่าเออถ้ามันมีแล้วมันไม่มีความสุขหรือมันยังไม่ใช่ก็ไม่ต้องรีบก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนได้ไม่มีผัวไม่ตาย
อืม
เออไม่ต้องรีบเราจะไม่ขาดใจตายแล้วไม่มีไม่มีใครไม่มีผัวแล้วตายเลยไม่มีเออจริง
รายการ เออ รายการดูเลือกเยอะสเปค
แล้วบางคนมีผัวจะตายก็ได้นะเออเพราะบางทีมันหึงหวงมากเคยเห็นไหมหน้าหนึ่งทุกวันนี้โอ้โหหึงกันเหลือเกินมันจะฆ่าอะไรกันขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดว่าโอ้เรื่องไม่มีแฟนเป็นเรื่องใหญ่หรืออะไรเอาความสุขเราเป็นที่ตั้งดีกว่า
คือตอนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์สนิท
โสดโสดโสด
สนิท
สนิทของเธอคืออะไร
เออไม่มีความรักเลยมีไหมหรือคิดถึงใครอะไรเงี้ยยกเว้นพ่อแม่เพื่อนนะพี่
โอ้โห ดักไว้หมดเลยอย่างงี้ก็อย่างที่บอกคนโสดหมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าไม่มีแฟนแต่ว่ามีคนคุยไหมมีเฮ้ยคนเรามันต้องมีเพื่อนฝูงคนเรามันก็ต้องมีคนคุยด้วยไม่มีคนคุยด้วยมันจะเฉาเข้าใจป่ะเออมันจะแบบหงอยเหงามันจะไม่มีแบบกิ้วก้าวมันจะไม่มีแบบวิบวับมันไม่มันต้องมีเพราะฉะนั้นข้อดีของคนโสดคือตรงนี้ว่าคุณจะคุยกับใครก็ได้คุณจะคุณอยากจะเดทกับใครคุณอยากจะคุณทำไปเพื่อ
เออ อืม
และคุณสบายใจคุณทำเอออะไรอย่างเงี้ย
คนนอกวงการใช่ไหมคะพี่ ที่คุยอยู่ที่คุยอยู่คนนอกวงการ
เอาสิอะไรนะ โอ้ไม่ต้องมาแซะเซออะไรกันขนาดนั้นอย่าไปอย่างนั้นสินึกออกไหมเรื่องบางเรื่องเราก็ต้องเอ่อรักษาแหล่งข่าวไว้นิดนึงเออเดี๋ยวแหล่งข่าวจะไปหมด
มีโอกาสเห็นภาพลงภาพหลุดอะไรอย่างงี้ไหมพี่
จะถ่ายได้ก็ถ่ายไม่เป็นไรอะไรไม่ได้ซีเรียสอะไรคือตอนนี้ทุกคนก็เป็นเพื่อนกันอยู่และอย่างที่บอกคือการเป็นคนโสดไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่มีแฟนหรือว่าเราไม่มีความรักเราจะไม่คุยกับใครเลยหรืออะไรอย่างนั้นไม่ใช่เราก็ต้องเป็นเราก็ต้องกินข้าวใช่ไหมเราต้องมีการคุยไม่ต้องมีการเดทมันต้องมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยกันไปแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้เป็นแฟนเราจะแต่งงานกันเราจะดูใจกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เอาเป็นว่าโสดแต่ไม่ว่าง
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นสิว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนเข้ามาเขาจะแบบเอ้าไม่ว่างอย่าดิอย่าปิดกั้นโอกาสเออเรียกได้ว่าโสดแต่ชิล
เออ
โสดชิลชิลอ่าอะไรอย่างงี้ก็ยังเข้าได้โอเคอยู่เออ